ปาดคือหอมจ้ะพี่น้อง <laughs> หม้อเดือดแล้วพี่น้องปาด โอ้โห อืมเอาเอาเอาลูกนี้เนาะต้องอ่อนอยู่ อืม อย่างน้ำ ครับสวัสดีตอน สายๆหน่อยนึงครับพี่น้องนี่ มาเข้าครัว เมียครัว เมนูเด็ดนะครับพี่น้องมื้อนี้เมนูเด็ดเออไปชมกันครับเมนูหยังครับชม เมนูอะไร
อ่อมฮวก
อ่อมฮวกวัตถุดิบเฮา วัน ไปซ่อนมาบ่
อืม
สระน้อยพี่น้องสระน้อยอยู่สวน
อันนี้ น้ำมันสิแห้ง
บ่ได้ถ่ายตอนซ่อนแต่มันบ่นี่
โอ้ยถ่ายจั่งใดแดด
แดดโพดอืม
ต้องมีผู้ไปกั้งร่มถ่ายให้ได้อยู่
เอา เอาขี้ออกแล้วก็เหลือประมาณนี้นะพี่น้อง
อุ๊ยเพิ่นออมกินเมื่อคืนนี่
แม่นบ่ โอ้เมื่อคืนก็ออมกินแล้ว
หลายเออ
โอ้ย <laughs> เมื่อคืนก็ออมกินแล้วบ่นะว่าเอ้า นี่ก็สิใส่ชีลาวกับผักอีเลิศผักอีตู่นะครับลูกโดดเมื่อกี้ลูกโดดครับ
ลูกโดดหลายคักแล้ว
อืมลูกโดดหลายคัก นะ ปรุงไปท่านปรุงมันบ่
อยู่ในหม้อใส่เครื่องไว้บ่ล่ะ
อ๋อใส่เครื่องไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวติดแก๊สพี่น้อง ติดแก๊สแล้วก็สิ ทำพิธีเลย <laughs> หากินกินยากนี่พี่น้องแต่ ที่เอ่อ เขาเจ้ามาขายจังซี่เขาเจ้าก็นานๆที่นะครับมาขายฮวกกบก็ได้ อันนี้ฮะเป็นฮวกธรรมชาติครับลูกอ๊อดธรรมชาติ เข้าไป ช้อน ไปซ่อนอยู่กับสระ สระมันเป็นสระเอ่อเก่าครับสระ หมายว่าสระร้างครับเพิ่น ขุดไว้เพื่อว่าจะเลี้ยงปลาแต่ว่าเพิ่นบ่เลี้ยงปลาครับทีนี้มันก็มีหญ้ามีหยังขึ้นรก ฝนตกมาก็มีกบมีเขียดไปไข่ใส่ครับ เลยได้พอได้ซ่อนกิน ผักชีนี่ก็สิหว่านใส่กระถางน้อยๆเด้อ <laughs> เพราะว่าเราเออพอได้กิน
พอได้กินเดะ เด็ดกินเอาแหม
คันมีเมล็ดมีในเราไปหว่านใส่กระถางใส่
เดี๋ยวนี้เลาหว่านไว้อีกเกิดแล้ว
เออหว่านอีกคือเก่าหั่นบ่
เกิดแล้ว
คันไปหว่านไว้สวนนี่มันจะ
มันบ่ได้กิน
ตายเออมันจะตุยนะพี่น้องเออ
คันถูกฝน
มันบ่คือเราหว่านใส่
คันถูกฝนก็ยุบลง
อืม เราเฮ็ดสวนครัว ครับสวนครัวพอได้กิน
บ่ได้กินผัก
ครับ เออผักอีตู่เนี่ยเราเอามาปลูกไว้บัดทีนี้ พอแต่ต้นมันแก่จั่งซี้มันมีเมล็ดจั่งซี้เราก็เออ
ในโลนลงเกิดบักหลาย
อ่าหว่านเติมอีกให้มันเกิดอีกครับ อืม นี่เราก็ ปรุงเบ็ดเสร็จเด้อพี่น้องนี่ปรุงเบ็ดเสร็จครับใส่เครื่องปรุงใส่อ่าที่เราตำก็สิเป็นตะไคร้บักพริกนะครับพี่น้อง
ตะไคร้บักพริกหอมแดงกระเทียม
อืมหอมหอมแดง กระเทียม
หลายหลายหอม
นะครับ แล้วแต่ผู้มักครับ ตามสูตรแล้วแต่ผู้มักเด้พี่น้อง จังผงนัวเอาช้อนออกนี่ ชงผงนัวก็สิแล้วแต่ผู้มักใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
มันรสปากไผมัน
อืม
เฮ็ดแนวกิน
นี่ก็ผสมให้เข้ากันเด้พี่น้องคือ
ไปข้างเนาะบ่ต้องไปบายมันดู
คนดูบ่ได้เดะนี่เราก็อืม
มันมุน ตอนมันดิบนี่มันคนได้เดะนี่
คน คนตอนนี้แหละพี่น้องปรุงเรียบร้อยก็คนสับให้เข้ากัน
เดี๋ยวน้ำมันก็ออกมาเอง
น้ำบ่ต้องใส่
บ่
เดี๋ยวออกมาเอง
บ่ใส่
บ่มีน้ำล้างครก <laughs>
บ่ ล้างลงแต่ทีแรกแล้วน้ำล้างครก
อืมมีแต่หัวกบแม่นบ่
แม่น
อืมมีแต่หัวกบพี่น้อง พร้อมไป
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ติดแก๊สซะแล้ว เปิดแก๊ส เอารอเวลาพี่น้องเดี๋ยวมันเดือดเราจะมาเบิ่งใหม่ครับ ปาดคือหอมจ้ะพี่น้อง <laughs> หม้อเดือดแล้วพี่น้องปาด โอ้โห เฮ้ยมาเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ของธรรมชาติฮวกธรรมชาติพี่น้อง หอมคัก
น้ำมันสิแห้งคันแม่นมันโตใหญ่กว่านี้คันน้ำบ่แห้งนี่
อื ม อันนี้เป็นของธรรมชาติอืมๆๆโอ้น้ำบกน้ำฝนเซาตกเนาะ
เฮ้ย ได้บ่น้อย แม่นฝนบ่ตกน้ำก็แห้งเข้าแห้งเข้าแห้งเร็วเนาะ
อืม เอา
ฝนบ่ตก
สุกแล้วก็ปรุงกันตัวมันสิ รีบกว่านี้ <laughs> เออแต่แซ่บพี่น้องดังอู้ๆๆ มากินกันพี่น้องอืมมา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  โอ้ หอมห่วยๆเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ อืม
อืมลูกโดดแม่อย่าตายคืนเด้อ
โอ้แมงสีเสียดก็มี
แม่นนี่มื้อวานได้บักหลายหนึ่งแมงสีเสียดเพิ่นเฮ็ดออกส่วนหลายตั่วมื้อวาน
อืม โอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดกินเนาะเพิ่นเนาะ <laughs>
<laughs> มันหอมเดะ
เออเฮ็ดกินเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องก็เลยเหลือส่ำนี้ล่ะโอ้ได้หลายอยู่เดะนี่ถือว่าได้หลาย
เฮ็ดหลายกว่านี้พู้นมื้อวาน
ไปๆๆไปกิน มามาทีนี้พี่น้อง โอ้คำเขาตุ้ย <coughs> อาดเอาจะจะคำจะเป็นไหม
ว้าย อุ้ยอย่าเฮ็ดไปทั่วเด้อ
<laughs> เออ
มันสิได้สามคำพู้นเดะล่ะ
อืม อืมเอาเอาเอาลูกนี้เนาะต้องอ่อนอยู่ อืม อย่างน้ำ
<laughs> ไม่รู้นางเฝ้าเลยครับ
อืมเฮ้ยแม่งเฉย
หาเอา
ๆนี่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  แม่งสีเสียด แม่งภาษาไทยอื่นแม่ง
บ่รู้แล้ว
เอ๊ะ
แมงสีเสียด
อืม กินเป็นบ่รู้ อืม แซ่บหลาย ฮะพี่น้อง แบบนี้ล่ะ ขอจัดการกันพี่น้องนะ ของแซ่บอีสานพี่น้อง ไป